เลิศแรงมาก
จากกาแฟคั่วบดละเอียด
สวัสดีค่ะเพชรปลาหน้าเป๊ะค่ะ
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู
รอก่อนค่ะรอก่อนค่ะ สวัส
ซี อี โอ บริษัทเลยค่ะ ทำไมอ่ะ สวัสดีคุณเติงตักด้วยค่ะ เปิดเพลงแอปแอปนะคะ เติมปากหน่อยไหม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พี่เพชรไม่ขายของแล้วหรอขายค่ะแต่ว่าน่าจะเริ่มต้นน่าจะเริ่มต้นขายเอ่อเดือนหน้าค่ะ ไม่ใช่เดือนหน้าสิอีกสัก เอ่ออาทิตย์หนึ่งนะคะขอไปพักผ่อนก่อนนะ กูเบื่อแต่งตัวแอปเด็กขึ้นทุกวัน จริงเหรอเติร์ก กูก็แต่งตัวอย่างนี้ทั้งวันนะเปล่าเนี่ยแบลทั้งตัวรวมไปถึงเคสโทรศัพท์ <laughs> สวัสดีค่ะน้องปานเรื่องราวดีๆเวอร์นะคะน้องปานขา อีแก่อายุจะห้าสิบแล้ว อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะคุณเติร์ก นะคะ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะคุณเติร์กขา เตอคุณคันชิตไม่คุยกับกูเลยอ่ะไม่รู้เขาโกรธอะไรกูหรือเปล่า เตอคุณคันชิตไม่คุยกับกูเลยอ่ะ เขาโกรธเขางอนอะไรกูหรือเปล่าน้องปานกลับบ้านหรือยังคะ สวัสดีคุณสัตวัฒน์ด้วยค่ะ เตอคุณคันชิตไม่คุยอะไรกับกูเลยอ่ะ งงมาก ขอเหตุผลค่ะ ขอเหตุผลค่ะ สารแหน่แท็กสัตวัฒน์เพื่อ อย่ามั่น ตอแหลกูเห็นหมดนะ เพิ่งถึงบ้านพี่ปันอาบน้ำสวยๆนะคะ แชทไปเปล่าล่ะไม่ไม่แชทเลยจากแต่ก่อนแชทตลอด เนี่ยกูจะเปิดให้ดูเลยจากแต่ก่อนแชทตลอด เปิดบริษัทเพิ่มเหรอคะไม่เปิดแล้วค่ะเขาเรียกอะไรนะปิดบริษัทลูกคุณหนูไปเลยค่ะถอนชื่อออกจากการเป็นกรรมการแล้วก็ เออเป็นบัญชีส่วนบุคคลแล้วค่ะต่อไปนี้อยากอุดหนุนอะไรกับพี่เพชรอุดหนุนได้เลยส่งของเองไปไปรษณีย์เองเหมือนเดิมเหมือนตอนอยู่บุรีรัมย์ทุกอย่างค่ะน้ำพริกนะคะน้ำพริกกากหมูคอลลาเจนทุกอย่างที่ขายนะคะอุดหนุนกันเพราะความรักความตอแหลความอะไรกันนะคะแล้วก็รักกันดูพี่เพชรตอแหลไปวันๆก็อยากจะอุดหนุนอะไรก็อุดหนุนได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวจะลงของสักสามหมื่นนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะเพราะว่าคนดูไม่ชอบดิฉันแบบนั่งเป็นทางการแล้วก็อันนี้ ซี เอฟ อันคนดูอ่ะแฟนคลับดิฉันไม่ชอบแบบนั้นนะคะคือชอบดิฉันแรกพูดอะไรก็ได้เป็นตัวของตัวเองตอแหลดอกทองออกไปล่านไปยั่วควยแล้วก็เมาก็มานั่งขายของอะไรเงี้ยสงสัยเสร็จอีบูมไปแล้วเธออ่ะไม่จริงค่ะ บูมคุยกับฉันตลอด เธอไม่ซื้อเธอไม่ตื้ออ่ะเธอต้องแรงสิเธอต้องตื้อนะ เธอต้องตื้อ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกและผู้ชายจะต้องเป็นสยบที่เราเธออย่าลืมว่าเธอก็มีเงินมีอำนาจนะเต๋อ น้องบ๊อบสวัสดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้หน้าสวยขอบคุณค่ะ จีบคนไม่เป็นเอออันนั้นคือจุดจุดเลือดของหล่อน หล่อนจะพุ่งแบบเอาอย่างเดียวมันไม่ได้นะเต๋อเราต้องแรง
ได้ตั้งใจมาเที่ยว ออกมาคนเดียว มาตามหา
เธอต้องแรงนะ
ห่างไกล แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ไหน
เพราะถ้ามึงไม่แรงคนที่ปาดก็จะแรงกว่าเราเพราะฉะนั้นเราต้องแรงเราอย่าให้ใครมาปาดได้
มาอยู่ตรงนี้มารับ
นี่เพิ่งไปเดทกับแฟนมาในรอบครึ่งปีโอ๊ยน่าเบื่อ กูว่ากูจะเอาอะไรวะเมื่อกี้นี้
ขอแค่
ที่ฉีดหน้าโอ๊ยเอาใส่กระเป๋าไปแล้วอะ พี่เพชรพูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทยหน่อยค่ะไม่ได้ดูเลยอ่ะ
จากกันคืนนั้น เธอเอา
มันขึ้นตัวอักษรอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไปด้วย ท่ามกลางผู้
อ๋อมันเป็นฟิลเตอร์ค่ะ
มากล้นในคืน
ตัวอักษรหน้าจอใช่ไหมมันขึ้นว่าเพชรรักแฟนคลับ
ใจหนึ่งดวงมันคิด
พี่เพชรสวยเหมือนภาพวาดอ๋อแหละเกินไปปะน้องจามิกร
ความรักชั่วคราว
เดี๋ยวขอใส่เอ่อไฟออร่าก่อนนะคะ
เปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป
น้องปานสวยป้าดูดิสีชมพูหวานแหววเพราะว่าช่วงนี้กำลังมีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดอะไรอย่างเงี้ย พี่เพชรขอกำลังใจหน่อยสมัครงานไม่ผ่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ไม่รู้เธอจะมาหรือเปล่า ปล่อยคนใจหนาวมาเฝ้ารอ
ต้องแรงเหมือนพี่เพชรปะคะเรียกแก๊ปให้ยาอามฉ่ำใช่แล้วก็ผลักยาอามขึ้นรถไปเลยค่ะ
ว่าเพียงหนึ่งคืน ที่
วันนี้ไปกินข้าวกับผู้ชายมามีความสุขมากๆเลยอ่ะขออวดหน่อยได้ปะทุกคน ทุกคนดูดิ น่ารักนี่น้องปานขอบคุณนะคะน้องปานเลิศมากซื้อโทรศัพท์ให้ซื้อเคสให้นะคะ
ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบ
น่ารักสุดๆน้องชาย น้องชายน่ารักมาก เมื่อกี้ทำอะไรนะเปิดเพลง
ที่เราได้เจอ
ไม่มีไฟ ออร่าก็สวยพุ่งมากจริงหรอ
อย่างนี้ ท่ามกลางผู้คน
สวยขอบคุณค่ะ
ล้นในคืน
สวยจริงนะ
หลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่ว
น้องชายเท่ากับเพชรรักเขาก็รักแบบน้องชายไงคะ
เปลี่ยนเป็นรัก ที่ยั่งยืนกับเธอ
เปิดแอร์ไหมคะแม่เปิดค่ะลูกอากาศร้อนขนาดนี้ จริงครับผมเคยโกหกไหมไม่เคยค่ะคุณซีเกม
ท่ามกลางผู้คน
ซักผ้าไหมคืนนี้อ๋อไม่ได้ซักค่ะจะไปเที่ยวทะเล คืนนี้จะบินสามทุ่มค่ะ น้องอีกแล้วเมื่อไหร่จะมีผัวจริงๆสักทีโจไม่มีใครเอาอ่ะ โจไม่มีใครเอาอ่ะ อยากอมน้องชายฉ่ำอีบ้า ไม่มีหรอก ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย
กับเธอตลอดไป
คิดแทนกูดีๆ
เปลี่ยนความรัก
ทำไมเติร์กชอบคิดแทนเพชรอะคะ
เปลี่ยนความสัมพันธ์
ไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย
เปลี่ยนให้ใจ
กระเป๋าเดินทางไปเรียบร้อยแล้วค่ะน้องปานกระเป๋าเดินทางไปกับรถตู้ตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะสามทุ่มเราก็สวยๆไปบนขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ รถตู้นำหน้าไปก่อนแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปรับพี่เพชรที่สนามบินตอนสี่ทุ่มค่ะรถตู้นำหน้าจากจังหวัดขอนแก่นไปที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวประมาณเอ่อสี่ทุ่มครึ่งรถตู้ก็จะไปรอรับที่เอ่อสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ขอ Airport Look อ๋อได้
จองเที่ยวบินราคาถูก
Airport Look ใช่ปะ
กรุงเทพไปเชียงใหม่เริ่มต้นที่ หกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท กรุงเทพหาดใหญ่เริ่มต้นที่ หกร้อยหกสิบสอง บาท หาดใหญ่ปกรุงเทพเริ่มต้นที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด บาท กรุงเทพภูเก็ตเริ่มต้นที่ หกร้อยยี่สิบแปด บาท
ไปเที่ยวทะเลกี่วันคะดาราเอ่อเจ็ดวันค่ะประมาณห้าถึงเจ็ดวันทุกคนอยากให้เพชรอัปเดตไหมหรือว่าไม่ต้องอัปเดตอะไรเลยหรือว่าพี่เพชรอัปเดตทุกวันเลยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนต้องการอะไรคะ
กรุงเทพภูเก็ตเริ่มต้น
แต่ยังฉัน ฉันรู้ตัวเองดีไม่มีหวัง อย่าฝันให้มันเกินไม่มี
ไลฟ์ทุกชั่วโมงได้ไหมคะแบบซูเปอร์สตาร์เลิศ
แต่หัวใจมันยัง
เอาดีๆ
ไม่ยอม ก็มันรัก
เดี๋ยวหกโมงจะไปตลาดต้นตาลนะคะไป finish look ก่อนที่เอ่อ look airport อะไรเงี้ยอืม
ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่าคำว่ารักจากคนนี้
คนอย่างฉันมันก็ดีแต่เย็ดเธอ
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ
ผมทรงนี้มันเลิศจริงๆเนาะ มันดูแบวอะ
ไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง
ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ
ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร
คนอย่างฉัน เอ้าไม่เห็นมีใครคุยกับดิฉันเลยถ้าไม่มีดิฉันจะไป TikTok แล้วนะ
ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ
ถ้าไม่มีคนคุยจะไป TikTok แล้วนะ
แม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่าคำว่ารักจากคนนี้
แม่รีวิวการร่วมงานกับคุณแพทณปภาหน่อยโหแพทน่ารักมากจบ พูดได้คำเดียวแพทน่ารักมาก
ฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน
ต้องมีขี่ม้านะคะไปทะเลจริงเหรอคะ
เธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินใคร คนอย่างฉัน
ถอนอะไรครับมีหนวดนิดหน่อยค่ะ เออเดี๋ยวเล่าเรื่องแพทก่อนน้องปานจะเล่าเรื่องแพทณปภาให้ฟังก่อนนะ เราแต่งหน้าหนามากและแพทณปภาไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่ปรากฏว่าแพท สวยจึ้งมาก แพทใส่แค่คอนแทคเลนส์แล้วก็ ปัดขนตาแต่เขาคือสวยกว่าเราเวอร์แล้วตัวจริงแพทคือแบบ แพทพูดอย่างเงี้ยเออหนูแพทหนูว่าเห็นพี่เพชรในโซเชียลคือที่เขาตัดมาแรงมากอะไรอย่างเงี้ย ได้มีมแล้วนะมีมอะไรอ่ะ อ๋อถอนอะไรหนวดเหรอ มันก็ต้องมีบ้างปะ มันก็ต้องมีบ้างปะ ก็จะไลฟ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกวันนะคะตั้งแต่วันนี้ต้นไปเพราะว่าเราต้องออกมาดูแลชีวิตตัวเองนะคะแบบลูกคุณหนูนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ ฝากสนับสนุนกันด้วยกันเอาอะไรมาขายก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้ขอตอแหลไปเรื่อยๆหาผู้ชายกินไปวันๆแล้วก็ทำตัวน่ารักน่ารักกับแฟนคลับแล้วก็เพื่อเรียกให้คนมาติดตามเพจเลอค่ากันเยอะๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เพจลูกคุณหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ที่รู้ๆกันเนาะเพจชี่ก็ยกให้กับแม่อาร์มี่ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ฝากเพจเลอค่าด้วยนะคะมาตอแหลกันมาอัปเดตกันมาสนับสนุนกันนะคะกดติดตามกันได้เลยนะคะที่เพจเลอค่านะทุกคนโอเคไหม โอเคนะ น้องรัชชานนท์สวัสดีค่ะ Hi ว่าทำอะไรอีกนะเมื่อกี้ตัดขนจมูกเลิศ ลืมไปเลย ทุกคนได้ยินเสียงปะ เลิศ เลิศ ตัดไปตัดมาตัดเนื้อตัวเองเลือดออกค่ะ ทิ่มไปทิ่มมาโดนซิลิโคนเนาะทะลักออกมา จบ สวยละ ขอไป TikTok บ้างได้ไหมคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งสองช่องทางเนาะนะคะทุกคนเอ่อ ช่องทางละยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยขอไป TikTok แป๊บนึงนะคะ รักทุกคนนะคะ